ผมโคตรเซ็งเลยไอ้หาผมแก่แล้วไม่จะพูดแต่ต้องพูดงานการนี้แม่งไอ้หาคิดแล้วคิดอีกสุดท้ายกูต้องพูดอยู่ดีไอ้หาแมา่งไงไฟเซอร์เนี่ยฟไฟเซอร์เนี่ยโอ้โหของที่มาเนี่ยเพื่อด่านหนะ้าเพื่อด่านหนะ้าหมอพยาบาลกู้จีบกู้ภัยผู้ส่งส่งคนป่วยส่งศพสับปเปลอือ ที่เป็นสเปรดด้านหน้าของจริงทั้งนั้นและคนเก็บขยะติดเชื้อและอื่นๆที่มากมายที่ช่วยอีกด่านหน้าของจริงแต่ไม่ได้ไม่ได้ไอ้ขาล้านกว่าไม่ได้ไม่ถึงแม่งโคตรงงเลยว่ามึงเอาไปใช้อะไรไอ้ขามึงเอาไปให้คนอื่นที่ไม่ใช่ด้านหน้าที่ไม่เกี่ยวข้องเลยชิบหายดิเฮ้ย มึงไม่รู้จากสำนึกเกียยะไรเลย,เลยไอ้คนรับฉีดไอ้คนที่เอาไปให้ก็เหี้ยไอ้คนที่เอาแมงรับมาฉีดด้วยนี่ตัวเองไม่ได้เป็นหนักหน้ามึงก็เหี้ยนี่ผมไม่อยากบอกเลยว่าคนไทยเรามีที่ใสแบบนี้ผมไม่ได้อยากพูดว่าเป็นคนไทยทั้งหมดแต่มากมีคนไทยเยอะมากที่เป็นอย่างนี้ที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่ดดกประโยชน์ส่วนตัวคดโกงบ้านเมืองอันนี้ถือเป็นการคดโกงบ้านเมือง นี่คือความโคดโกงเงิงไอ้คนไปเอามาให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอาไปให้โครเง่าของมึงเอาไปให้หมู่คณะของมึงนี่มึงกเ็เฮียแล้วไอ้คนที่รับวัคซีนมึงกเ็เฮียมึงก็ชั่วสำนึกมึงไม่มีเข้าใจคำว่าสำนึกไปกหรือไเหมือนกูไออาจารย์แม่งทำประโยชน์ให้แกบ้านเมืองเอาไปเซอร์ไปฉีดได้อาจารย์กูบอกสั้นตีนกูไม่มีวันฉีดยังไงให้กูตายกูก็ไม่ฉีด ไอ้แามึงรู้ไหมกูร้องกูมีสํานึกมึงเข้าใจไหมคนไทยเราต้องมีสํานึกแบบนี้ว่าด่านหน้าคือด่านหน้าเราไปให้ด่านหน้าทั้งหมดไปแจาไปให้คนที่มึงรู้จักคนที่มึงรักคนที่มึงชื่นชมของมึงบริวารมึงและมึงไม่ควรฉีดไอ้ฮ่าต่อให้ผู้ใหญ่เอามาให้มึงมึงต้องไม่ฉีดมึงต้องมีสํานึกไอ้จิบหายมึงต้องมีสํานึกบ้านเมืองเราแม่ไม่เจริญก็เพราะมึงไร้สํานึกที่ดีต่อบ้านเมือง อส่วนรวมของประเทศไอ้า่าพอได้แล้วไอ้สัตว์คดโกงจนบ้านเมืองกูจะไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้ว